ผู้ใหญ่
นะครับโคลันดาเพชรสำราญนะครับผู้ยอดชาย
ชนมั่งแล้ว ชนมั่งแล้ววะ
นะครับพวกชัยบุรี นะครับ แต่น่าจะมาถึงเรื่องชั้นสองแล้วนะครับ
นานี่
รอแป๊บเดียว
นาทุกคนไทย
และคู่ที่ห้าก็เตรียมไว้พร้อมนะครับลั่นส่วนตรัง
ที่ไหนก็ ควรตานี่
นะครับแดงงามสับจินดากับปูข้าวพิชัยยุทธ
ยังไงตัวนู้น
นะครับเตรียมไว้พร้อม
ตัวแดงนี่นะควรตานี่มาคนหนึ่งสมาชิก ชนะควรตานี่ก้องลุงมวนมาคนหนึ่งนะ กูชนน่าจะก้าวมาแล้วได้สมาชิกเสื้อหมวงเสื้อหมวง โอ้น้อยหลุมติมนู้ แข่งเดียวกันไหม เชื่อถ้าเขาจักลีนรานเดียวกัน
นี่ก็กินกล้วยกลัวไม่จริงเลย
ไม่รู้จริงเลยไม่กันยา
นี่กินกินหมดเหรอแกหมดหรอ ลำบากจริง
พี่เจียวจักไปเรื่อยกำโล
พวกกินกล้วยเดเว่นมีโมมีตัง
บอลก็ไม่
พวกกินกล้วยเดเว่นโมมีตัง
อายาไอ้ลันดานี่กันเข้าจังอู้สมาชิก ตัวไหนเป็นน้ำมันเป็นแดงเป็นดำอะไรเป็นดำนี่
มันได้ถ้าเป็นทำอย่างนี้เดี๋ยวเราก็แบบก็เลยครับ
ลันดาเป็นแดงนะ
นะครับมาที่นั่งครับโคลันดาเพชรสำราญนะครับเรือยอดชาย
เฮ้ย รอแอดมินว่ารอแอดมิน ผมบอกไม่ต้องเลยรอแอดมินรอแอดมิน
จากชัยบุรี
กามาที่ลั่งคือโคลันดาเป็ดซ้ำลัน
รอแอดมิน มัน
เรื่อยยอดใจอยู่นะ
ซี่ไกลๆเข้ามันเหมือน
นะครับถ้าพร้อมแล้วเป็นแดงครับจากตรัง
อ๋อนู้นมันมีดำอยู่นิดหนึ่งลันดา
ไปล่างชัยบุรีและเป็นดำ
ลันดามีดำอยู่นิดหนึ่ง
นะครับ
ลันดาเล่นเป็นดำเราไม่ลิงลันดา
ลันดาเป็นน้ำมันนะลันดาเป็นน้ำมัน
ด้วนได้งามกุมปีลุ่มเล็กเล่นเป็นแดงเล่นเป็นแดง
แดงปลุ่ม พรมปีร่มนี่เป็นแดงนะพี่น้องนะ
จางจางอย่าบังกง อย่าบังกง
ลันดา
กูเว้นมึงเลยอย่าบัง
เป็ดซ้ำราน
ลำบาโบโบนะโบนะปุ๊บไม่ก็เนี่ยโบโบนะโบนะปุ๊บไปจำไม่รู้นะมันไปปุ๊บที่นะปุ๊บไปที่ กามาเล่นกามาเล่นนะปุ๊บแกไปปุ๊บที่ ยอดได้ไปยอดได้
ไม่อ่านจุง
มึงใหญ่ตัวไม้ไไม่ตามได้มึงไปดูเขา
องจ้องเล่ องจ้องเล่เอาลันดาเป็นน้ำมันนะ องจ้องเล่เอาลันดาเป็นน้ำมันนะ โอ้ช่วงไหนช่วงเล่กล้องไปยินแม่จุ้ม
ลันดาเป็นน้ำมันหนึ่งนะลันดาเป็นน้ำมันนะ ส่วนตัวแดงเป็นแดงส่วนตัวแดงเป็นแดงนะ
ช่วงเล่
ตัวนู้นเลยไม่แดง มันแดงอะไรวันมาเตอร์ วันมาเตอร์นี่เด็กก็มันมาเตอร์นี่มึงนะกูบอกโก้นี่มาเลย ใช่อันนี้ ครับไม่ต้องเที่ยง
ห้องจ้องเล่ที่ตามมันนะ
โอ้โห
ช่วงไปแล้วในห้อง
ที่กับเขาเหมือนเที่ยงหมด
โอเคโอเค
นี่บางทีกูนี่กูจะมือแดงมือตัวนู้นตัวนี้แดงม้วนนั้น
ปั่นเข้าไว้แล้วนะ
มันก็วันนี้
ช่วยเขาพันไว้ให้แล้วช่วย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 เขาพันน้ำมันแล้วนี่ตัวลันดาทำมาจริงเหรอ ลันดานี่เป็นวัวไม่ทำมาจริงนะเป็นวัวไม่นะ ก็ดีผมเลยว่าเย้ยไอตัวลันดาตัวน้ำมันนี่
มีเที่ยงเลยกับว่าเลย
แต่ตัวแดงนู้นน่าจะยาวว่าตัวแดงนู้นหนาควรตานี่มาอ้นหนึ่งนะตัวแดงหนาควรตานี่มาอ้นหนึ่ง
ได้เป็นน้ำมัน
ตัวลันดานี่ไม่นะไม่นะไม่นะ
น้ำมันเดือดแดงเป็นแดง
แดงเป็นแดงนะแดงเป็นแดงลันดาเป็นน้ำมันแดงเป็นแดงลันดาเป็นน้ำมัน
แดงเป็นแดงนะลันดาเป็นน้ำมันนะ
ร่างกายผมเลยว่าตัวลันดานี่ดูดีว่าจะมาจริงเออ แต่ผมว่าเขาน่าจะสั้นว่าไม่ล่ะ
โอ้ทันว่าบางคนทันว่าก็ลบ
ตัวแดงผมเลยว่าเขาอย่าว่าน
วันนี้ต่อ
ในต่อ แดงต่อนะแดงต่อ
แดงต่อนะแดงต่อนะ แดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ดนะแดงต่อเจ็ด
แดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ด107 นะ107 นะแดงต่อนะแดงต่อนะแดงต่อ
แดงต่อเจ็ดทุกโลนะแดงต่อเจ็ด
ตัวแดงนู่นเขาอย่าว่าสมาชิกนะ นาควรตานี่มาอ้นหนึ่ง ซึ่งไอ้ตัวลันดานี่อันเขาอันผมเลยว่าสันว่าเขามันเหมือนกันสมาชิกแต่เพียงแต่ตัวลันดาอาจจะสันว่านะก็ใจก็มาอาจจะก่อนนะ
หกกินต่อแดงโตเกลือแดงโต
แดงโตครึ่งแดงโตครึ่งแต่น่าจะสันว่าแหละแต่ว่าร่างกายผมเลยว่าตัวดำตัวน้ำมันนี่
แดงโต
ตัวลันดานี่ใหญ่แน่ แดงโตครึ่ง เป็นว่าที่เขาดีทั้งสองตัวเลย
ดาวหกตัวหกตัวนะแดงหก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 
หกต่อแล้วหกต่อแล้วหกต่อแล้ว ตัวไหนตัวไหนตัวแดงนาควรตานี่มาอ้นหนึ่งตัวน้ำมันไม่ หกครึ่งนะหกครึ่ง หกครึ่งนะหกครึ่ง หกครึ่งนะหกครึ่ง
ราคาหกตัวอาลงนะหกตัวอาลงนะ
หกต่อนะ
แดงโตมาคือลงแดงโตมาคือลงนะ
แดงโตกลางครึ่งรอง
แดงโตมาคือลงนะ
แดงโตกลางครึ่งรอง ตุงแจ้งเดือนหนาพุ่ง ปานตุงแจ้งเดือนหนาพุ่ง
นี่ทุกคนเลย
มัน หกลง หกลง
หกลงนะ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 หกลง
หกลง ราคาไหนไม่รู้
หกลงนะหกลงนะ
ลงจะมาจิกูนี่ น่าลง ตัวหลันดานี่เย้ยกันสดดีกันกาบน แต่นาเรื่องนะแต่ว่านะ
หกตัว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 
หกต่อ
แดงตัวมาถึงลง
เฮ้ยเดี๋ยว ตัวไหนเย้ยพี่น้อง
ผมเลยไอ้ตัวนู้นอยู่ยาวช่วง นี่ละกำดี
ตัวแดงตัวดำนี่แหละจับนะ
มันอยู่ยาวตัวเลย
แต่นู่ยาวจัง
ตัวแดงอยู่ยาวจังหมดนี้
ตัวแดงอยู่ยาวจัง ตัวนี้ ตัวแดงกว่าตัวดำครับ
ตัวแดงก็ได้เปรียบแน่ตัวขึ้นไม่ลง
โอ้ จนน้ำมาหน้ามาเร็ว
ก็ได้เปรียบตัวแดงซึ่งผมเลยไงวันนี้อยู่ผมว่าตัวแดงนะเนี่ยนะพันเลยคนที่นี้ อยู่ยาวจังตัวแดง
ไม่ก็บอกไม่ก็ว่าไม่ แต่ว่านาเร็วครับเป็นไปได้บางทีวัวบางคนจำผิดวัวกันได้พี่ จน ฮาลง
ตัววัวตัวก็เลยนะตัวก็เลยนะ
ตัววัว นาลงจังนาลงจัง
หกตัวลงหกตัวลง
พวกตัวลงไอ้เด็กเต็ม
แดงเดินขึ้นก็เดินขึ้นก็เลย
มันแดงเข้ายาวหวังว่าจังไอ้ดำกาเกีย ไอ้แดงกาเกีย นั่นเลยถ้าเคยเลยเคยเยอะจังจริง
ราคาหกตัวลงหกตัว
นี่เดียว หกตัวลงไอ้แดงยาว
ห้าตัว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 
แดงเยอะอยู่ที่ว่าจนพอมันยาววะปิดแล้วปิดแล้ว
แดงตัวห้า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 
ปิดแล้วปิดแล้ว แดงตัวแดงตัว
ตัวแดงตัวก็เลยเป็นเก้าจุด
ไม่แต่ดำยังอยู่จับจับก็วันใดแดงแต่มันจะกำยาววะ ห้าตัว ห้าตัวไอ้ดำก็ช่วยไป แล้วก็
ห้าลงห้าลงห้า
ห้าลง ห้าลงไอ้ดำปีปะบัว ห้าลง
ห้าลงห้า
ไอ้ดำปีปะบัว ห้าลง
หกลงหก
หกลงหกลงหกลง
ตัวแดงตาแดงแล้วแดงตาแดงกันนะ
หกลงไอ้แดงตาแตกกันนะตาข้างขวาแตกนะตัวแดงนะ โกดอยากจังมันกี่บัวอยู่แล้วไอ้ตัวละมัน
7 รองนะ7 รองนะ 7 รอง
เจ็ดรองเจ็ดรองเดียวยับกลองมาเลยตรงลูกไรแรงตรงเรือมเจ็ดรอง มันก้าวไม่ขึ้นก้าวไม่โจเข้ามันเบียดเกินเจ็ดรอง เบอร์แดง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  มันไปลั่งเลยแทงมันไม่เลยตัวละมัน แดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ดห้าต่อห้าต่อ ห้าต่อ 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 5 ต่อ 5 ต่อ แดงต่อแดงต่อ แดงต่อ ไม่ไก่ช่วยแล้ว4 ต่อ 4 ต่อ 4 ต่อ แดงต่อ4 4 ต่อ 4 ต่อ แดงต่อ4 3 ต่อ ก้าวไม่ถึงตั้งเข้าดีกันตัวแดงกัน3 ต่อ 3 ต่อ 3 ต่อ 2 ลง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  2 5 ต่อ 2 ลง 2 5ไอแดงถือเขา ไอแดงถือเขาถือเขาถือเขา เฮ้ย ไอ้น้ำมันนี่ปลามีปลาบัวจังเฮ้ยน้ำมันก้าวกลาง บัวทงเฮ้ย ไอ้น้ำมันผมเลยจองจังจองอีปลาบัวก้าวกลางจังอีปลัก ครับครับ สามรอง สามรอง ว่าปลื้อเน่นสามรองสามรอง ตาจานไม่มีของผมอันนี้สามรอง มีสายก้าวครับมีทีนี้สามรอง สามรอง ไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดงขึ้นไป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  ไปชนกับปลานุ่งว่าไอ้แดงหว่าโล่งๆนี่ตรงนี้คนมากี่ใจ
ลงเจ็ดลงสี่ลงเลย
สี่รองสี่รอง
สี่ลง
สี่รอง
สี่ลงสี่ลง
สี่รอง ตัวน้ำมันเริ่มก้าวใจความเลยนะผมเลยนะเริ่มต่ำโต๊กแล้ว เริ่มหัวตึงหมากว่าเลย สี่ห้ารองห้ารอง ห้ารองมันเริ่มก้าวใจแล้วห้ารองห้ารองมีพัฒนาการนะมาจากผมเลยตัวน้ำมันนี้มีพัฒนาการ
แต่กันนี่เลยเดี๋ยวมีการว่าลั่งมันเลยการมันหัวโยน นี่
มัน
นั่นเราดันขึ้นมาแล้ว ราคา
เล็กเดียวแหละมันถอยหลังเลยว่าเมื่อนี้เหลือราคาไปถึงรอยยีแล้วนะแต่วันนี้ดันขึ้นมาถึง7 ต่อรองแล้วนะ เลยว่านะมันเริ่มก้าวคอดเริ่มได้ลำมีปรับหัวจังเลย ไอ้ปรับหัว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  ไอ้แทงกัน อ๋อหน้าโล่งจะมาจาก7 รอง
เจ็ดลงเลยเจ็ดลงเจ็ดลง
7 รอง 7 รอง
เจ็ดลงเจ็ดลง เจ็ดลงนะเจ็ดลงนะเจ็ดลง
7 รอง 7 รองแดงตื้อเข้าขึ้นไปไอ้แดงตื้อเข้าขึ้นไป ตัวน้ำมันไม่ต้านนะสมาชิกนะ ลูดไปเรื่อยลูดไปเรื่อย7 รอง 9 ต่อแล้วนู้นมันจะ7 รองแล้วเอาไหมเอาไหม9 ต่อแล้ว8 ต่อแล้ว
8 ต่อ
8 ต่อ7 รอง8 ต่อ7 รอง ยืนคุมหัวคุมเข้ากันอยู่ที่หน้าโรงอาหารโรงครัวนั้นว่าร้านกาแฟ7 รอง7 ครึ่งต่อ7แล้ว7แล้ว7 ต่อแล้ว ถ้าคุณรองไม่ได้ ไอแดงขึ้นไป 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 ไอแดงถือเข้าแล้วก็ขึ้นไป เอาไอ้น้ำมันอีกก้าวข้างไอ้น้ำมันอีกก้าวข้าง ไอ้น้ำมันอีกก้าวข้าง
7 ต่อลงนะ7 ต่อ
7 ต่อลงนะแดงต่อแดงอย่างต่อนะพี่น้อง แดงต่อนะแดงต่อ แดงต่อนะแดงต่อ
7 ลงแล้วมีนะ7 ลงแล้วนะ7 ลงนะ7 ลง8 ต่อ7 ลงนะ ยับขึ้นมาแล้วนะยับขึ้นมาแล้ว
ไอ้ดำเต็ม โอ้ยดำยกไอ้ดำพลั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 ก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 ปิ้งอยู่ปิ้งอยู่ปิ้งอยู่ควักตัวอยู่ เบอร์ดำนะเบอร์ดำนะเบอร์ดำเบอร์ดำนะเบอร์ดำเบอร์ดำนะเบอร์ดำไอ้ดำก้าวข้างไอ้ดำก้าวข้างไอ้ดำพลัก แล้วอยู่ได้ไหมอยู่ได้ไหมอยู่ได้ไหมติดตัวแล้ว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 อย่าโดดเดียวไปหาที่หัวไม่เป็นที่ไม่ต้องโดนกันไอ้ดำพลักพลักลาดรัวมาเลย พลักรูดรัวมาเลยเอาลงบัง5 ต่อ5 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 ต่อ แน่ดำตัวดำตัวดำตัว ดำตัวดำตัว ดำตัว4 ต่อ4 ต่อ4 ต่อ 4 ต่อไอ้แควนรัวแล้วตายโอ่งจะมาดันก้าวไปตักตัวก้าวตักหนึ่งเก้าเลยเรียบวะเฮ้ยวิ่งใจเลยก็ไปก้อนแล้วมาจนไม่พลื้อ ราคาฟองลงดำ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 ลง ดำลงดำลงดำลง ดำลง ดำลง ดำลง4 ลง5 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 ลง ดำโถ5 ลง ดำโถ5 ลง6 ต่อ5 ลง6 ลง6 ลง เฮ้ยปีปั๊บแล้วอีปั๊บแล้ว 6 รอง
ดำต่อ 7 รองดำต่อ 7 รอง
ดำตัวจะต้องเฮ้พี่น้องหน้าโตต่างปีเลย ดำตัวจะต้องลง ดำตัวจะต้องลงไอ้แดงขึ้นมาไอ้แดงขึ้นมา ไอ้แดงขึ้นเพื่อนๆตัวแดงดำปรับพวกเรา6 รอง แดงนี่นี่ได้ดำนี่ได้ต้องต้อยออกมาแล้วก็จิ้มอย่างเดียวไม่ต้องกินอะไรเลย มัน
ที่ไหนนะ
แดงขึ้นไป
7 โตลงนะ7
7 ตองลง7 ตองลงเฮ้ยแต่ดำไม่ตาเลยรูดไปรูดไปต่อเดียวมันง่ายจังว่าแหละปรับมาที่ไปเลยนะ
7 ลง
6 รอง6 รอง
7 ลง 7 ลง 7 ลง
7 รอง7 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 รอง 7 รองเบ้อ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 ก้าวกลางแล้วก้าวกลางแล้ว กราบข้ออยู่แล้วกราบข้อแล้ว 5 กาต่อตามาจิก
6
6 ต่ออารมณ์5 ต่อ 4 กาต่อตามาจิก
4 รอง
4 รอง
5 ต่อ
5 ต่อ 4 รองไอ้ยาแดงกับปลิกว่าดีจัง
ลง
แดงกับปลิกว่าดีจัง5 รอง 5 รอง5 รอง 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 ไอ้แดงขึ้นมาไอ้แดงขึ้นมา ไอ้แดงขึ้นมา ไอ้แดงมันไอ้ดำก้าวข้างเราไอ้แดงไอ้6 ต่อ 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 5 ต่อ 5 ต่อ 5 ต่อ 5 ต่อไอ้ดำโจกไอ้ดำโจกไอ้ดำโจกไอ้แดงกว้างตั้งตัวแล้วกว้างตั้งตัวแล้วไอ้ดำอีบลัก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 ไอ้แดงกันเส้นไอ้แดงกับอีกวานไอ้แดงกับอีกวาน ไอ้ดำกับอีบลักไอ้แดงกับอีกวาน6 รอง7 รอง 7 รอง มันพิงเกี่ยวไปกันอีควานและอีควานอีควานอีควานครับไอ้แดงกันอีควานครับไอ้ดำการูดมาไอ้แดงอีควานครับ8 ต่อ 7 รอง8 ต่อ 7 รอง8 ต่อ 7 รองไอ้แดงนี่ก็เป็นมวย8 ต่อ 7 รองดูเดือดกูนี่ผมไม่ดูเดือดลาวดีตักกู8 ต่อ 7 รอง มันมาเลิกจ่ายปลายกู้ใจแดงนี่อย่ามันจ่ายปลายกู้มันมาเลยผมเลย ดำต่อแพ้ดำต่อแพ้ไอ้ดำปลาไอ้ดำปลาไอ้ดำปลาไปวิ่งอะไรกันเดียวสุดๆสมาชิกจำพ่อเบอร์อย่างนี้นะวัวชนกูนี่บางทีอาจจะแพ้ใจตัวแดงนะเพราะว่าตอนนั้นนั้นอาจจะกลายเป็นแพ้ใจตัวแดงนะ ไอ้แดงถือเขาขึ้นไป ไอ้แดงถือเขาขึ้นไป ไอ้แดงขึ้นไป
8 ต่อ
แปรต่อจากครึ่งร่องแปรต่อจากครึ่งแรงแปรต่อจากครึ่งร่องแปรต่อจากครึ่งร่อง บังได้บังนะสมาชิกนะ บัวนี้ไม่หายกูเนียนไม่หาย แปรต่อจากครึ่งร่อง
บังเลย
แปรต่อจากครึ่งร่อง
เป็ด ปัดเข้าไปบัง
เอาไอ้น้ำกาวข้างเราไอ้น้ำกาวข้างเราไอ้น้ำกาวข้างเรา ไอ้น้ำกาวข้างเรา
ทำอะไร
ไอ้ดำก้าวข้างอยู่นะปักเนื่อยกันอยู่ที่น่องน้ำกลางบนยังอยู่ลูกน้องนึง น่องเล็กๆราคา ไม่หายเลยนะนี่กูนี่แหละยากัน
น่าจะโต
สุดท้ายหลังที่อาจจะเปใจตัวแดงก็ได้นะสมเพื่อนอยู่ตัวเดียวมันปลาเป็ดก้มเพื่อนอยู่ตัวเดียว มันไปได้พี่นะ ไอ้ดำกอดลั่งเข้าอยู่นะก้าวข้างอยู่นะสมาชิกนะตัวแดงมันอยู่แก่กลองนะตัวดำอยู่ไกลกลอง
หน้าจอแดง
ราคา6 ลึงไอ้ได้พี่น้องดู
6 ลึง
6 ลึงร่อง
7 โตคือร่องนะ
7 โตคลึงร่อง ไอ้ดำอีพลักไอ้ดำอีพลักไอ้แดงไก่อีกวานครับไอ้แดงไก่อีกวานครับไอ้ดำพลักไอ้ดำพลักมันจูไม่ได้ไปก่อนครับครับจุดเบอร์ไอ้แดงเงียน ไอ้เหี้ย รองรำไปกันเรียบร้อยเม็ดแต่ว่ากลับเข้ามาแล้ว5 โต5 โต5 โต หัวใจมันทำกับไอ้เลยไอ้ลูกแดงนี่ก็ นี่จานก็ว่าเด่นได้อยู่ดิ5 โต
5 ต่อที่รอง5 ต่อที่รองจังไปเลยแดงนี้
จนไม่มีตาไปเลย5 ต่อที่รอง5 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 ต่อที่รองไอ้แดงขึ้นไป ถึงจะมาจะกินอะไรนี้นะตัวนำมันวนทางหนาของมันสั่งเดียวคือต่อข้างนี่ เราว่าปลายก็ได้ผมเลยว่าสู้ไม่ได้5 รอง5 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 รอง ไอ้แดงขึ้นไปไอ้แดงขึ้นไป5 ต่อรองขาลง5 ต่อรองขาลง
5 ต่อรองขาลง
5 ต่อรองขาลง ที่รองเล่ยากทุกๆกูนี่เล่ยากมากตึงอยากไอ้ลึกกับผมมองว่าเล่ยากนี่ เอาไอ้น้ำปับลาวไอ้น้ำจุกลาวไอ้น้ำจุกลาวพลักลาวจุกลาวจุกลาว ไอ้แดงเอาไอ้แดงพิงพิงไอ้ดำพลักไอ้ดำพลัก สี่รองสี่รองพูดถึงตัวดำก็ส่งไปกับปลายเข้าเพนเวลาพลักกันไม่ใช่พลักกับหน้าปากเลยนี่ส่งไปกับปลายเพนี่ก้าวลักการวัวต่อกลางที่ทุกทองเลยเนี่ยดำเนียนตามหนังสือปอกปอกนี่ แต่ว่าแดงนี่มันเหนียว ห้ารอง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  ห้ารอง เป้ใกล้ว่าทำไมจิ ก็อยู่ตัวดำ ผมเลยแล้วเหนียวเกินอะไรนี่เหนียวเกินไปหัวยางแล้วนี่ หัวยางแล้วจะมาจิก หัวยางแล้วไอ้แดงนี่ มัน
ราคา7 รองเลยนะ
เจ็ดคือ ราคาไหน ไปต่อจะรองไปต่อจะรอง ไปต่อจะรอง ไอ้ดำยกเราไอ้ดำยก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 เฮ้ยดำกลางกลางไอ้ดำกราบก็วิ่งลงเราวิ่งเรากลับกันไปกลับกันไปกลับกันไป เอ้ยจนเรา เอ้ย ห้าต่อห้าต่อ ห้าต่อ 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 สามต่อสามต่อสามต่อ สามต่อ เล่ว่ายอมเมาสมจังแล้วเที่ยวนี้ปอตีจ้ามันตุ้มเล่ว่ายอม เล่ว่ายอมเล่ว่ายอม เล่ว่ายอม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  สองต่อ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  ดำต่อสอง ดำต่อสองเว้ย เอาไปทำไมแดงนี่เอาไปทำไม ไปแทงไหม ทำไม ดีจัง เอาไปทำไมแดงนี่เอาไปทำไมแทงไหมแทงไหมแทงไหม หัวใจยังหัวใจยัง มันกัดใจบากว่า ไม่ใช่ว่าเจ็บเลยไม่จ่าย หัวมันยังอีจูเลยตัวแต่แรกตัว มัน ไอ้ดำนี่เย็นดีนี่วันนี้วัวซี่กูเลยจะมาจิก ช่วงตัวเลยเด่นวันดีแล้วก้าวตาเลยตัวดำนี่ลันดานี่ก็มาไอ้ดำกูกินนาน ไอ้กูเย็นนู่นไอ้ดำไอ้ไปลัง ไอ้ดุกดังนู่น มันดีจังกูเพ่นผมเลยว่าเอาไปทำให้ดีเอาไปได้ดี หัวมันเมียน่ะกดจัง ไอ้นี่ก็เหมือนไอ้นี่ก็เลยแต่ไปลังทำตายขนาดเขากาดเขาจังรู้ มัน
ในการพูดกับพวกเราโคลันดาเพชรสำราญและกับผู้ยอดชาย ข้องจากควรและกับขายโคเพชรบัญชา
ดีดีดีไอ้
นะครับจากชัยบุรี กับพิชิตเงินรางวัล 420,000 บาท
นำลันดาชนะนะน้ำเงินชนะนะมุมน้ำเงินชนะนะสมาชิกนะ
พร้อมเสื้อสามจากครอบครัววัวชน
ลันดาเจอเลย
คู่ที่ห้านะครับประภามือนะครับ602,000นะครับแดงงามสับกินนากับโคเก้าพิชัยยุทธ
ลันดาเพชรสำราญ
นะครับชุมพรกับตรัง นะครับเตรียมกันเลยนะครับคู่ที่ห้า
โอ้ต่อไป600,000ตัวกันแล้ว600,000ตัวกัน ระว่างแดงงามสับกินได้เลยรู้รู้
17 นาทีนะครับนะ17 นาที
ก้าววิชายุทธมันหลายกู ที่นั่นตับผมเนี่ย นี่เขา ไป600,000ตัวกันนะ600,000ตัวกัน
ไอ้แบงค์เติมกันกับจ้าปันไปบัง ไอ้แบงค์เติมปันอะไรเติมปันนึงกับจ้าปันไปบังนิดเดียว เห็นมันป่ารัว มันจะเป็นรับไปเดี๋ยวว่าไปตู้ร้าน
ตัวนี้ ไฟแดงนู้น
ไป มัน บัง ตัวนี้ ตัวเดิมปั่นตัวนี้ ซึ่งมันเล็กกัน
อ๋อก็แบบพลิก เอาแต่มันนี่ตกใจแต่มันไม่ตกใจก็ นาน่าออก หนึ่งสองสามเฮ้ เนี่ยไอ้นี่ก็ดีจัง ดีทั้งสองตัววัว
นี่ตัวนี้เทียบว่า